A tear to give us an edge.
โอเค <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ ผมไม่ได้ stream <laughs> เป็น อัดล่วงหน้า เพราะว่าผมได้มา test Ash แล้วก็ คาแล้วก็ patch ใหม่ นี่ ก็ คลิปนี้จะมาแนะนำคาก่อน จะมาแนะนำปืนก่อน ว่าไอ้ปืนเนี้ย เป็นไง ผมได้จับก่อน <laughs> โอเค ก็คาเนี่ยเป็นปืนจาก Titanfall เนาะ เป็นปืนที่แบบ เฮ้ย ปืนเนี้ยถ้าเข้ามาเก่งแน่นอน เดี๋ยวเขาพูดพูดกันนะนะ ผมก็ลองจับมาละ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความคิดเห็นผมแล้วกันว่า เอ๊ะสรุปแล้วปืนเนี้ยเป็นไง ผมชอบใจไหม เริ่มจาก อันนี้กันเลยดีกว่า คานะ คาเป็นปืน Heavy และ Light อ่ะ งงดิ ปืนเนี้ยเราสามารถกดปุ่ม B เพื่อเปลี่ยนประเภทกระสุนได้ อ๋อเฟี้ยวปะคือเราจะใช้กระสุน Heavy หรือหรือว่าจะใช้กระสุน Light ก็ได้ magazine ก็ใส่ได้ทั้ง magazine Light และ Heavy เลย เห็นไหม ในไอคอนมันจะเป็นรูปทั้ง Mag Heavy และ Mag Light เราจะใส่ Mag Heavy หรือ Mag Light ก็ได้ ได้กระสุนเท่ากัน ยี่สิบเจ็ด นัด ถ้าเราใส่ magazine จำนวนกระสุนจะเป็นเริ่มต้นถ้าไม่มีนะจะเป็น ยี่สิบ ส่วนถ้าเป็นสีขาว จะเป็น ยี่สิบสอง นัด ส่วนสีฟ้าจะเป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นัด damage damage ยิงตัวจะเป็นนัดละสิบสาม ขานัดละสิบ หัวนัดละยี่สิบ ก็ให้พูดตรงๆเลยนะ ถ้าเทียบง่ายๆเลยนะ เอาเทียบกับ อาร์ ไนน์ ไนน์ แล้วกันเป็น SMG เหมือนกัน อาร์ ไนน์ ไนน์ ถ้าเรายิงบอทที่เลือดเต็ม นี่คือตัวล้วนเลยนะ สองร้อยยี่สิบ เกาะบอทมันเลือด สองร้อยห้าสิบ ไอ้ สองร้อยยี่สิบห้า เป็นบอทเกาะแดง เนี่ยไม่ตาย เหลือห้าเห็นไหม แต่ขา นี่คือ อาร์ ไนน์ ไนน์ นะ ค่า damage ต่อ mag อะจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นี่ไม่ไม่นับว่ายิงหัวยิงยิงเท้านะ ง่ายๆก็คือคายิงแรงกว่า อาร์ ไนน์ ไนน์ Damage ต่อแม็ก จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ต่อด้วย สองร้อย สองร้อยแปดสิบหก ส่วนแม็กฟ้า จะอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง damage ส่วนแม็กม่วง จะได้ ยี่สิบเจ็ด นัด อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด damage ก็คือแรงมากอะ ถ้าเทียบกับ อาร์ ไนน์ ที่ทั้งแม็ก ม่วงเท่ากัน ทำได้แค่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มันแรงกว่าพอสมควรเลยอะ ซึ่ง ผมว่าปืนเนี้ยเข้า meta แต่ ปืนเนี้ยถ้าเราพูดถึง recoil อะผมว่าปืนเนี้ยคุมยากกว่า อาร์ ไนน์ สำหรับ สำหรับผมนะ คือเรื่องคุมปืนนะผมว่า มันเป็นอะไรที่ขึ้นอยู่กับความสามารถของคนที่จะคุมปืนด้วย แต่ผมจะเอาผมเป็นบรรทัดฐานแล้วกัน เพราะว่า ผมเป็นคนที่ไม่ได้บ้าคุม recoil ถึงกับขั้นแบบยิงไอ้ตรงนู้นแล้วผมยิงแบบเข้าทุกนัดอะนึกออกไหมเออมันยิงเข้าอยู่แค่นั้นแหละสิบ damage เออ โอเคไหมผมจะไม่แบบไม่เป็นไม่เทียบเปรียบเทียบกับยอดมนุษย์เนี่ยถ้ามันเป็นระยะนี้เนี่ยผมสามารถคุม recoil ได้เข้าได้ทุกนัดโดยที่ไม่มีของแต่งเลยอะไรเงี้ยเออผมจะเทียบกับตัวผมเองที่ผมไม่ค่อยคุม recoil แบบเวอร์ๆอะ ปืนนี้เป็นปืนที่ดี ในความคิดผมนะเดี๋ยวผมจะใส่คูณสองแล้วกัน อ่าปืนที่ใส่กล้องทองได้นะใส่กล้องทองคูณหนึ่งคูณสองได้คูณสามคูณสี่ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น SMG อ่ะ จะเริ่มที่ คุม recoil แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปโชว์ recoil ให้ดู ก่อนนั้นนี่ผมแอบยิงไว้แล้วล่ะ recoil อ่ะมันหายไปฮะ ผมเทียบกับ อาร์ ไนน์ แล้วกันจะไปทางแม็กเลยนะอันนี้จะเป็นผมจะเริ่มที่คลิกขวา recoil คลิกขวาแบบไม่ใส่กล้อง อืมส่วนอันนี้จะ เป็น
The enemy is in striking range.
recoil ของ อาร์ไนน์ เห็นชัดๆเลยก็คือมันเด้งขึ้น เห็นไหมมันเด้งขึ้น แต่ อาร์ ไนน์ ตอนท้ายมันจะ มันจะเกาะกลุ่มกว่าอันนี้จะเกาะกลุ่มไม่เท่าง่ายๆคือมันดีดกว่า อาร์ ไนน์ มันเป็นปืนที่คุมยากกว่า อาร์ ไนน์ แต่ recoil จะคล้ายๆกัน แต่สำหรับผมนะมันเป็นปืนที่ยิงระยะกลางยากกว่า อ่ะสมมติว่าถ้าผมจะยิงระยะนี้เป็นเราเราจะพูดถึงเรื่องระยะหวังผลของมันแล้วนะเพราะว่าเราเห็น recoil มาแล้วเนาะ ระยะเนี้ย ถือว่าเป็นระยะที่เริ่มยิงยากละ
Eliminate the enemy.
ระยะยี่สิบเมตรระยะตัวเห็นตัวละครมาเท่านี้ เริ่มคุมยากแล้วแต่ก็ยังยิงได้อยู่ ระยะหวังผลของมันที่แบบเล่นแล้วแบบ easy เลยนะคือระยะนี้สิบเมตร คุมปืนง่ายๆเลย เพราะงั้นด้วยความที่ปืนมันดีดอะ มันเลยกลายเป็นว่าปืนเนี้ยควรเล่นกับ พวก อ่าพวกปืนเคาะหรือว่าปืนที่แบบระยะกลางมันเก่งอะแบบ Hemlok Flatline ไอ้ปืนพวกที่ใส่คูณสามได้ Repeater ปืนเคาะทั้งหลาย sniper Wingman ผมว่าสำหรับผมนะผมจะถ้าจะเล่นปืนเนี้ยผมก็จะอยู่ผมก็จะใช้ ปืนเคาะร่วมกับมัน อาจจะเป็นแบบ คา Wingman เงี้ย พอเราแบบอยู่ระยะใกล้ระยะใกล้ๆเงี้ยผมก็เล่นใช้คาเล่น แล้วแบบถ้าเราห่างไกลออกมาหน่อยเราก็ใช้ Wingman ในการยิง เพราะปืนปืนมันไม่ได้เก่งระยะระยะกลางระยะไกลอ่ะ เราก็เอาพวก Wingman อาร์ สาม อะไรเงี้ยมาช่วย โอเค ต่อไป อืมคำถามที่คนมักจะถามแล้วกันผมว่ามันเป็นผมเดาไว้แล้วว่าเฮ้ยจะถามอะไรกันบ้างเนี่ย คำถามแรกเลยก็คือ light กระสุน light กระสุน heavy มันต่างกันยังไงไอ้ปืนเนี้ยด้วยความที่มันใช้กระสุนได้ทั้งสองแบบใช่ไหม มันต่างกันยังไง damage เท่ากันไหมคำตอบก็คือเท่า นะเปลี่ยนเป็นกระสุน light สิบสาม เปลี่ยนเป็นกระสุน heavy สิบสาม ยี่สิบ สิบสามยี่สิบเท่ากันเห็นไหมง่ายๆคือของแต่งอ่ะ เอเอไม่ใช่ของแต่งเขาเรียกว่าอะไรประเภทของกระสุนอะไม่มีผลผลอะไรสักอย่างเลย แบบอืมไม่มี <laughs> ไม่ไม่มีผลอะไรสักอย่างเลยจริงๆอ่าแม็ก magazine สมมติว่าใส่ magazine ม่วงไปแล้วเราใช้กระสุน light คำถามคือมันจะทำให้ magazine เราใหญ่ขึ้นไหมถ้าเราใช้กระสุนประเภทตรงกันข้ามคำตอบก็คือใหญ่ขึ้น คือไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย <laughs> คือเหมือนกันเด้เอาเป็นว่าใส่ magazine นี้เข้าไปได้ใส่กระสุนเข้าไปได้เหมือนกัน เท่ากันไม่ต่างกันเลย โอเคโดยมากก็น่าจะไม่มีอะไรละสำหรับคำถามของการที่ของปืนนี้ ส่วนนี่จะเป็น skin คา skin ของคา จะเป็น Factory New นะผมจะให้ดู skin ไอ้ skin ทองแล้วกัน นี่ มี Factory New <laughs> ส่วนนี้เป็น Parcel Perfection เป็น skin ทองอันที่สอง เป็น skin สี Pastel Rich Mahogany มีโมฮาโมมาโฮ Rich มา Mahogany นี่ เท่อยู่นะ Light Heavy Full Auto อ่ะ <laughs> นี่เป็น Source Quiz ผมว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าปืนไหน Iron Sight จะจะจะสวย แล้วไซส์แปลกๆอะดูดิไอ้สองอันเนี้ยมันเป็น เหมือน ไอ้นั่นอะ ตัวนั้นของหมากรุกอะตัวเรือเออ ไม่รู้ว่าตอนยิงจะเป็นไงเหมือนกัน ต้องลอง รอมีคนมาซื้ออ๋อเหมือน default <laughs> แสดงว่าเนี่ย ไม่เหมือน default ต้องลอง Factory New กับ Parcel เนี่ยถ้าผมซื้อผมอาจจะซื้อ Parcel Parcel <laughs> น่ารัก เอ็นไซ Parcel เปลี่ยน โดยรวมผมน่าจะ cover ทุกอย่างแล้วล่ะก็ถ้าใครมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมตอบให้ <laughs> ก็ มีอะไรถามผมได้เลยในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะคอยคอยตอบโอเคไหม <laughs> โอเคครับ เจอกัน
A phase tear. Use it.